ไมค์ยึดพื้นที่ทุกหัวใจ แฟนมีตสุดอบอุ่น ในงานไม่อยากเป็นพี่ชาย With ไมค์ ภัทรเดชกระแสตอบรับอบอุ่นสุดๆสำหรับพระเอกดีกรีศิลปินเดี่ยว ไมค์ ภัทรเดชสงวนความดีที่หลังจากได้ปล่อยซิงเกิล เพลงล่าสุดกับเพลง ไม่อยากเป็นพี่ชาย I don't wanna be just your brother ภายใต้สังกัดใหม่ MAGIC MIKE Music หนุ่มไมค์ก็ขอจัดงาน meeting แบบสุด Exclusive ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรง support ให้กับแฟนคลับแฟนเพลงที่ให้การสนับสนุนทุกช่องทางมาโดยตลอดสำหรับ 30 ผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมมาทางช่องทางออนไลน์ของเจ้าตัว ด้วยการชวนทานอาหารมื้อพิเศษกับกิจกรรม Meet Greet ไม่อยากเป็นพี่ชาย with ไมค์ ภัทรเดชไปเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ร้านอาหารชาบูยูไอสาขามาแชร์ทองหล่ออีกหนึ่งธุรกิจของเจ้าตัว โดยหนุ่มไมค์นั้นต้อนรับแขกคนพิเศษทุกคนในวันนี้ด้วยการร้องเพลงซิงเกิลล่าสุดของตนเอง ไม่อยากเป็นพี่ชายให้กับทุกคนได้ฟังกันแบบสด ไม้ยมกเหล่าแฟนคลับและผู้โชคดีต่างร้องเพลงตามกันจนจบเพลง พร้อมเซอร์ไพรส์หนุ่มไม้นำดอกกุหลาบสีแดงมาแจกผู้โชคดีในวันนี้ เรียกเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือกันอย่างอบอุ่นสนั่นงาน ต่อด้วยความพิเศษกับกิจกรรมแฟนมีตของหนุ่มไม้ได้เล่นเกมแจกของรางวัลมากมาย ตั้งแต่รางวัลน่ารักไปจนรางวัลเอาใจสายกิน อาทิโปสการ์ดแม่เหล็กรูปไม้ตุ๊กตาและบัตรกำนัลร้านชาบูปิดท้ายความประทับใจสุดฟินในวันนี้ทุกคนยัง ได้รับประทานอาหารมื้อพิเศษร่วมกับหนุ่มไม้กันอย่างอิ่มจนใจฟู ทั้งใจและกายกับกิจกรรมที่พิเศษแบบนี้ ได้มาใกล้ชิดกระทบไหล่ศิลปินในดวงใจอีกด้วย หนุ่มไม้ได้เผยความรู้สึกสุดประทับใจนี้ว่า ใจฟูมากและต้องขอขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงของไม้และพี่ๆทุกคน ที่มาอยู่ในวันพิเศษได้มาทานอาหาร ได้มา enjoy กันในบรรยากาศชิลๆสบายๆตลอดระยะเวลา10 กว่าปีของไม้ในการทำงาน วงการบันเทิงมาไม้โชคดีมากๆ ไม่ว่าจะโปรเจกต์ด้านงานละครงานเพลงที่ไม้คิดไม้ทำพองานออกมามันชื่นใจมันหายเหนื่อย ด้วย feedback และกำลังใจที่ได้จากทุกคนที่อยู่รอบๆตัวเราครอบครัวแฟนคลับแฟนละครทีมทุกๆคนตลอดจนพี่ๆนักข่าวให้การสนับสนุนแล้วในวันนี้ได้มาพบเจอได้เห็นร้องเพลงให้ทุกคนฟังอีกด้วย เป็นอะไรที่พิเศษ happy มากๆเลยครับ สุดท้ายนี้ไมค์ก็ขอ ฝากเพลงนี้ไว้ใน playlist ของทุกคน เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ดีต่อใจฟังง่ายๆ เนื้อหาน่ารักสบายๆฟังแล้วอมยิ้มทั้งคนส่งให้ฟังและคนฟังเลยนะครับ ภัทรเดชสงวนความดีมีชื่อเล่นไมเคิลหรือไมค์เดิมชื่ออัครเดชสงวนความดีเกิดเมื่อวันที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2533 ที่อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นบิดาชื่อมานะ ส่วนมารดาชื่ออารี พี่น้องชื่อวัชรเดช เข้าวงการบันเทิงจากการเข้าร่วมการประกวด Dutty Boy and Girl Dutty Boy Girl ปี 2006 และได้รับตำแหน่งรองอันดับ 2 จากการประกวด ต่อมาในปี 2011 ได้เข้าร่วมการประกวด Men's Health Guy Challenge จนได้มาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7